รายการ Safe Save Drive ในวันเสาร์ที่ 3 กันยายน 2565 มีสาระและความรู้ด้านยานยนต์นำมาฝากให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยครับ ช่วง Test Drive ลองสัมผัส Cp Foton รถบรรทุกน้องใหม่มาแรงจากแดนมังกร ช่วงติวเตอร์จราจร โดยคุณเอกศรีวรจักร เสาร์นี้มาในคำถามที่ว่าในขณะที่ท่านขับรถอยู่บนถนน และมีผู้อื่นแบ่งปันน้ำใจในการใช้รถใช้ถนนให้กับท่าน ข้อใดไม่ใช่วิธีที่ท่านควรปฏิบัติ ช่วง AUTO NEWS ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงยานยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด ช่วง AUTO Story เรื่องราวของคนรักรถโดยคุณเอกศรีวรจักรเสาร์นี้จะเป็นตอนที่ 2 ของเรื่องราวเกี่ยวกับการตรวจเช็คสภาพยางรถยนต์ที่ติดตั้งอยู่ในรถคลาสสิกรถเรโทรและปัญหาของการเติมลมยางที่อ่อนจนเกินไป หรือเติมลมยางที่แข็งจนเกินไป ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาบ้าง รวมถึงสภาพของดอกยางนั้นจะบ่งบอกความผิดปกติอะไรให้เรารับรู้ได้บ้าง อย่าลืมติดตามรับฟังกันให้ได้นะครับ ท่านสามารถฟังทาง on line พร้อมกับสถานีวิทยุได้ทาง YouTube Safe Save Drive on line และทาง Facebook www.facebook.com/safesafedrive ดำเนินรายการโดยคุณกันตธรรม ราชวรพานุสิทธิ์คุณอัฐาในเรือ และคุณเอกศรีวรจักรอย่าลืมติดตามรับฟังกันให้ได้นะครับ